มันเป
อายุมันละยืนหมื่นเงินปี
ขึ้นเห็นไหมละสงทายเห็นเก่า
ขึ้นเฮียนใหม่ละส่งท้ายเฮียนเก่า
ส่งเห็นเก่าตอนรับเห็นใหม่
ส่งเฮียนเก่าละต้อนรับเฮียนใหม่
ขออภัยละคุณตาพ่อแม่
ขออภัยละคุณตาพ่อแม่
ทอดตั้งแต่ละประกรณ์เข้าหลัง
ขอตั้งแต่ตะกอนเข้าหลัง
ว่าลูกหลานน่าลงเกินมาก่อน
ว่าลูกหลานเกิดมาก่อน
ขอรับยันนะจะให้เป็นกรรม
ขอลดย้อนละจะให้เป็นกรรม
ขอให้นำละความสุขมาสู่
ขอให้นำละความสุขมาสู่
ให้ลันอยู่ละสุขีสำราญ
ให้เจ้าอยู่ละสุขีสำราญ
ให้ลูกหลานมาอยู่ดีสมซื่น
ให้ลูกหลานอยู่ดีสมเสื่อน
มีเงินหมื่นเงินแสนเงินพัน
มีเงินหมื่นเงินแสนเงินพัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เสียงดีแท้ ขอสอส่งมาถึงแล้ว
พ่อก็สอส่งมาถึงแล้ว
ขอพระแก้วละพันไทยโยทรง
ขอบันแก้วพระไทยบุญทรง
มีความสุขกับทุกคนเด้อทาน
มีความสุขทุกคนเด้อทาน
ถ้ายังขาดละจากกายา
อายุห่างจากกายา
อายุนั้นอายุมันหมื่นปี
อายุมันละยืนมันยืนปี
ขึ้นเห็นไหมละสงไทยเห็นเก่า
ขึ้นเฮือนใหม่ส่งท้ายเฮือนเก่า
ส่งเห็นเก่าต้อนรับเห็นใหม่
เฮือนเก่าละส่งรับเฮือนใหม่
ขออภัยละคุณตาพ่อแม่
ขออภัยคุณตาพ่อแม่
โทษตั้งแต่ละปะกรเข้าหลัง
ขอตั้งแต่ตะกอนเข้าหลัง
ว่าลูกหลานน่าลงเกินมาก่อน
พวกลูกหลานลงเกินมาก่อน
ขอลดหย่อนนะจะให้เป็นกรรม
ขอลดหย่อนอย่าให้เป็นกรรม
ขอให้นำละความสุขมาสู่
ขอให้นำละความสุขมาสู่
ให้ลันอยู่ละสุขีสำราญ
ขอให้เจ้าอยู่สุขีสำราญ
ให้ลูกหลานนะอยู่ดีสมซื่น
ให้ลูกหลานอยู่ดีสมเสื่อน
มีเงินหมื่นละเงินแสนเงินพัน
มีเงินหมื่นละเงินแสนเงินพัน
โอ้ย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 
เอาสามเที่ยเพิ่นว่า อ้าว
มา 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 ขยับมา เลียนมา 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 เลียนไป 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 ให้หมด ให้หมด โอ้ย ยังหลายอยู่ เห็นเลียนไป เลียนไป เลียนไป มา
พ่อใหญ่ ให้ผมเข้าไปว่างั้น เดี๋ยวผมถ่ายอันนี้ก่อน
เอา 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 เอา
ให้ดูพ่อใหญ่จันทร์
พร้อมไป พร้อมไป อ่ะ พร้อมแล้ว เอาเลย พร้อมแล้ว พ่อใหญ่จันทร์ เอาเลย เอาเลย ตั้งตก เอาหมดแล้ว เอาเลย
เอาละ เอาละ
เอาเลย
โอ้ ไทเฮือนนี่ไปไสมิดมีอักอยู่นี่หรือลี่อยู่ไสน้อ พระลาเอ้ย
โอ้ย ก็ว่ามื้อนี้มื้อสันวันชอบ มื้อประกอบวันดี ได้เชิญพ่อแม่พี่น้องได้มาขึ้นบ้านใหม่ของเฒ่าพ่อสาลีแม่ประเสริฐ ประเสริฐนะ มันชื่อจริง ประเสริฐนะชื่อจริง คันสิว่าตุ่มคือสิเสียใจที่เอาประเสริฐ ได้ไปเสริฐวันดีก็ได้มาขึ้นมาบ้านใหม่ของพ่อสาลีแม่ประเสริฐแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วกัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้มามากหน้าหลายตา ถามมาเลยเด้อไปเด้อ โอ้ พ่อแม่พี่น้องมาแต่ไสน้อมากหน้าหลายตา หาบกระดอนค้อนกระตา มีทั้งเฒ่าทั้งแก่น้อยหนุ่มสูงไป หาบกระดอนค้อนกระตา ขนสิ่งขนของมาแต่ไสน้อเจ้าค่ะ
โอ้ พวกผู้ข้าทราบว่ามาตั้งแต่บ้านบ้านคำพอง แม่นใหญ่ที่จะพุทธอนุตชาติไปแล้ว พวกผู้ข้ามาทั้งลักตักเขามาทั้งป่ากล้วยอ้อม พี่น้องพร้อมผู้ข้าจังมาตัวขอรับ
ทางเงินมีบ่แพ้ คือบ่ไป คือได้มาปานนี้ เห็นได้นี้ เห็นว่าจังได๋ครับ
โอ้ ได้ยินข่าวว่าจังได๋
ข่าวว่าจังได๋ ค่อยมาปานนี้
โอ้ ได้ยินข่าวว่าพระเจ้าก่อแผ่นดิน พระอินทร์ก่อแม่น้ำนางน้อยเมขลาตั้งไว้ พระแก่นไท้ว่าหม่องนี้ละอยู่สวัสดี จะได้มาหม่องนี้สนอกครับ
แต่ว่ายังมันซุ่มกินเย็น ครับ ขันมาแล้วเห็นหยังแน่ครับ
เห็นหยังแน่ติ เห็นที่ โอ้ มาฮอดนี่แล้ว เห็นเฮือนหลังใหม่ มุงสันไทยอย่างดีแอมบูนทาสีตั้งสง่างามอยู่นี่แหละครับ
ว่าไม่เห็นพวกเจ้าพี่น้อง
คิดว่าจังไหนเสร็จคิดว่าเป็นเรื่องพวกพี่น้อง
บ่ยอมเลยผมบ่ยอมผม
โอ้แมนเห็นผู้ขาแล้ว
ผมเป็นเจ้าของบ้านได้มาสั่งมาเฮ็ดเหมือนหลายล้านหลายแสนบ่ได้ ถามว่าพวกพ่อแม่พี่น้องสิมาอยู่นั่นให้ถามว่ามีสัญลักษณ์บ่เฮียนหลังนี่เสาแหกเสาปูนเสาขวาน
มีว่าครับมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์อยู่
ว่า
ฟังเด้อสิไว้ฟังเด้อเสาแหกเสียว่าเช้าบุญมัน เสาขวนน่ะชื่อว่าเท้าบุญยืน บันไดนี่ชื่อว่าเท้าบุญคงทางทับตรงชื่อว่าเท้าองอาจ แป้นไม่กาดชื่อว่าเท้าบุญเย็น ปากับเส้นชื่อว่าเท้าสัตย์ซื่อ นั่งกับคือน่ะชื่อว่าเท้าคำแข็ง เคียงละแน่งชื่อว่าเท้าอรไม อกไก่ชื่อว่าเท้าบุญพม บ้านล้มน่ะชื่อว่าเท้าบุญหนาหลังคาชื่อว่าเท้าปกป้องยกขึ้นแล้วงามดีอ่องต้องเท้าบุญบันขวนยื่นเนาะครับนอนกลางคืนกับฝันดีไม่โชค นอนกลางเว้นที่กับว่ามีโลกมาเบียดมาเบียน
โอ้เป็นอยู่
นี่ละเนาะเพิ่นมาเฮียนอินพุ่มตกแต่งพญาแถนเพิ่นแบ่งแก่ให้เป็นมูลต่อละ
เป็นอยู่สุข
ไอ้ได้กินมาอยู่เฮียนหลังนี้ก็ทำกับพุ่น เขาอยู่พุ่นเต็มเล่าเลี้ยงลูกเต้าอยู่ซุ่มเย็นเย็น นอนกลางเว้นอยู่ที่ก็ข้อกับบ่มาเห็นเว้นกับมาใกล้มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีนี่ละเพิ่นว่าเฮียนเศรษฐีมีเงิน100 ล้านครับ
โอ้สิแม่นเพื่อนพระเจ้าพ่อแม่พี่น้องที่เราถามอะไรก็รู้จักตอบได้ทุกของแนว
ไว้ไม่เห็นไม่ตั้งไม่ก็ไปเรียนน้องครับ
แต่ว่าว่าท่านแล้วเด้
ความเชื่อว่าแล้วทีนี้
ว่าท่านแล้วที่
ว่าจะกินแล้วเสียด้วยน่ะ
ว่าขึ้นว่าได้
ยาสนะ
ค่อยเขาก่อนจะเป็นเคสไปหน้าก่อนพวกมันพ่อแม่เพิ่นปันให้เป็นมุ่นเป็นมั่งค่อยเขาก่อนตัวเป็นเคสไปหน้าได้มากบ่
ได้มากครับ
ค่อยเขาล่าตัวเป็นเคสไปตอกก้าได้มาก
ได้มากครับ
มาบอกว่าตัวคนเคสไทยวงกันมากบ่
ได้มา
ว่าเขาส่งตัวเพิ่นเคยใส่จาง
เอามานำอยู่ครับ
หมาบอกร่างตัวคอเห็นพระพาดได้มาก
โอ้ยหลายหลาย
โคกเหียนและย่างใสโบกและไฟและโบกหมากเวสนาและซ่องพูดได้มากบ่
เอามาหมดเกี่ยงกันเลย
โอ้สิแม่นเห็นเจ้าพี่น้อง
เอามาแต่เรื่องสิ่งดีๆของขี้ไร่เอาทิ้งไว้หุ่นหน้าผม
ขอถามในไพ่ยาไม่หยังเขาเรามาคำมาคุยไม่หยังเนี่ย
มีอยู่หลายอันหลายแนวมีแหลูกท้องม่องลูกกว่า
มาคำมาคุย
ทุกสิ่งทุกอย่างเอาแค่นี้นี่พี่พิมจินดาเส้นนี้จะนักไพ่เดี๋ยวนี้ให้จะมาดีเดี๋ยวนี้นะ
ครับครับบัดนี้คันสีมาคำมาค้นนั่นพอภาพในสีสตามาของมันนะ
มันมีมากมานำอยู่
มีตัวมี
ว่าเราทิ้งไว้นอนกับปู
ว่าได้ต้องเอามาต้องเอามาได้ขึ้นได้เอาขอเชิญครับ
โอ้โอ้
ขอเสียงเนี่ยขอเสียง
ไม่
โอ้ยเสียงเอาน้ำเอาน้ำ
น้
ำรองคอ
เห็นเห็นผงมาแนวหน้าโคตรจะท่องเที่ยวทางนี้ หลานผู้มาก่อสร้างนพราชเฮียนหิน ขอให้เงินคำไหลดอกหลั่งมาคือน้ำ หลานผู้มาก่อสร้างนพราชเฮียนหิน ขอให้คนในเฮียนดอกอยู่เย็นปานน้ำ ยังยังสติ ยังยติ ยังยังสิริ ยังติ พุทโธพุทธังกำจัดออกไป ธัมโมธัมมังกำจัดออกไป สังโฆสังฆังกำจัดออกไป สีมนต์พ้นมนต์ของว่าไทย โอมสหาย เพิ่ม เหยียบขั้นสอง เงินแสนแล่นมาเข้า เหยียบขั้นสาม ลูกเต้าแล่นมาหา เหยียบขั้นสี่ ทาสีทาสาแล่นมาซอย เหยียบขั้นห้า เจ็บป่วยไข้เฮียนนี่บ่มี
ไปโรงเรียนแล้ว ข่อยจะมาได้เก็บมัน ไป เฮียไปไส เขาเปิดโรงเรียนแล้ว มันได้ยินห้องอ้อมต้องเนาะ ไปตามหัว
ก็บ่ว่ากันละเพิ่งนี้ไชโยเลยเนาะ
ไชโยเราอยู่เท่าไหร่แล้ว